Better, better, better.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 นะครับสถานการณ์ของคริปโตนั้นนะครับยังคงเป็นจังหวะ ไซด์เวย์บวกขึ้นมานะครับ ราคาตอนนี้ก็กลับขึ้นมาที่ 90,000 นะครับสำหรับตัว BTC ที่เป็น USD นะครับ ส่วน BTC ที่เป็น THB ก็ บวกขึ้นมาเป็น 3,140,000 นะครับ ตอนนี้บวกอยู่ 4,676 บาทนั่นเองนะครับ ส่วน USD นะครับ BTC ก็บวกอยู่ 763 ดอลลาร์นะครับราคาเป็นแนวโน้มบวกขึ้นมานะครับแล้วก็ Luna ก็ หลังจากที่ลงไปที่ 0.0037 นะครับก็คือเป็นแนวรับนะครับ ที่เราจะเด้งนะครับตอนนี้ก็ราคาก็กำลังเด้งขึ้นมาที่ 0.003839 นะครับ ซึ่งพอมันเด้งตัวนี้เสร็จราคามันจะเด้งกันต่อไปนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ เห็นได้จาก ลูน่าที่เป็น เหรียญ ดอลลาร์ก็คือ USD นะครับตอนนี้บวกขึ้นไป 0.44 จุดนะครับราคายังคงบวกอยู่นะครับ ถ้าตัวนี้ยังคงบวกนะครับ ราคาของตัวนี้ก็จะบวกขึ้นไปตามเพราะฉะนั้นจังหวะถัดแล้วโอกาสถัดไปราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ราคาจะค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับ เข้าใจว่านะครับในเดือนธันวานะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติก็ราคาก็จะบวกขึ้นไปเพราะนั้น ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนนั้น มีทุนเท่าไหร่นะครับเราก็ ใส่ไว้จังหวะอย่างที่ลุงบอกเอาไว้คลิปที่แล้วลุงบอกไว้ว่ายังไงครับ ราคาของลูน่าจะลงมาที่ 0.0037 ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าลุงได้ลากให้ท่านเห็นแล้วนะครับว่า มันจะต้องลงมาที่ 0.0037 นะครับเพราะว่า ราคาของFibo Replacement นั้นครับก็คือ replacement นะครับก็คือ จังหวะที่มันจะลงมาต่ำสุดก็อยู่ที่ 60% ไม่ใช่ 80% 0.618 นะครับที่ราคา 0.037 นั่นเองนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ 0.037 นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกท่านครับทีนี้นะครับ อพอมันลงมาเสร็จ มันก็อยู่ที่ว่ามันจะเด้งขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าเกิดเราทำการว่าดูจากจังหวะที่มันเด้งขึ้นไปนะครับก็จะเป็น เราจะดูได้จากอะไรครับ Fibonacci expansion นะครับ expansion ต้องดูจากอะไรบ้างครับก็คือจากจุดต่ำสุดนะครับ ขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วก็ ดูว่ามันจะย่อลงมาที่จุดล่าสุดนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ดูจากตรงนี้เราก็จะเห็นแนวโน้มของมันนะครับว่ามันจะกลับมาที่มันจะพุ่งขึ้นไปที่ 0.0050 นะครับ เพราะนั้น จากตรงนี้นะครับถ้าจะทำกำไรก็คือ เข้าที่ 0.0037 แล้วก็ไปขาย ที่ 0.0050 นะครับ ในจังหวะอาทิตย์ 2 อาทิตย์ข้างหน้าที่มันจะขึ้นไปถึงนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า MACD ยังคงชี้ขึ้น RSI ก็กำลังดีดกลับขึ้นไปนะครับแล้วอยู่ต่ำกว่า Overbought นะครับ Overbought นั่นก็ เป็นจุดที่บอกว่ามันขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับเพราะนั้นราคามันก็จะค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปแล้วก็ เป็นจังหวะขาขึ้นเพราะว่าตอนนี้ มันกำลังเริ่มจุด หลังจากขึ้นไป Elliott Wave ที่ 1 แล้วนะครับ ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของ Elliott Wave ที่ 1 จังหวะที่ 2 ก็คือจะมา Elliott Wave จุดที่ 2 แล้วพอจุดที่ 2 เสร็จก็จะพุ่งขึ้นไปจุดที่ 3 ก่อนที่จะย่อเข้าจุดที่ 4 แล้วก็จะพุ่งขึ้นไปที่จุดที่ 5 นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเราคำนึงจากแนวโน้มต่างๆนะครับ เพราะ คือ ถ้าเราเริ่มจุดที่ 1 ได้นะครับสำหรับ Elliott Wave นะครับถ้าเรารู้ว่าจุดที่ 1 จากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ย แล้วจุดที่ 2 มันย่อม ต้องเป็นกฎของมันตายตัวว่า จุดที่ 2 จะต้องย่อลงมาต่ำกว่าจุดสูงสุดของจุดที่ 1 นะครับ ก็ไปดูนะครับก็ไปดูว่า เขามีนิยามหรือมีข้อแม้ใดนะครับในการลาก Elliott Wave นะครับเราก็ลากประมาณนั้นนะครับ ราคามันก็เป็นไปตามนี้นะครับราคาก็ลงมาที่ 0.7 0.0037 แล้วมันก็เด้งขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นก็ อย่างที่ลุงเล่ามาให้ฟังจากคลิปที่แล้วเพราะนั้น ท่านนักลงทุนก็ลองมาดูรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับมันจะเป็นซีรีส์ไปเรื่อยนะครับทุกคลิปเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดท่าน อยากดูว่าเราจะ วางแผนอย่างไรนะครับแล้วทำกำไรได้อย่างไรก็ค่อยๆดูไปแล้วก็ทำ3สิ่งนะครับที่จะเกิดให้เกิด ความมหัศจรรย์กับชีวิตก็คือการถือศีล การให้ทานแล้วก็การภาวนานะครับ3สิ่งที่จะทำให้เกิดความมหัศจรรย์ขึ้นกับชีวิตของท่านนะครับถ้าท่านไม่ต้องการที่จะไปพึ่งพิงใดๆนะครับ คือสิ่ง3สิ่งนี้นะครับ ในการรักษาศีลการให้ทานการ ภาวนานะครับ โดยที่ไม่ต้องยึดติดกับใดๆเลยนะครับ ลุงไม่ได้มา เชิญชวนให้ทุกคนต้องไป ไหว้เจ้าหรือต้องไป ยึดติดกับสิ่งใดๆนะครับถ้าเราทำ3สิ่งนี้มันจะอยู่กับตัวเราเองแล้วก็จะทำให้เราพัฒนาความรู้พัฒนาจิตวิญญาณของเรา ให้ยกระดับจิตวิญญาณของเราขึ้นไปนะครับอันนี้ ลองพิจารณาดูนะครับลุงไม่ได้มาบอกว่าทุกคนลองไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นเห็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นดีอะไรอย่างนี้นะครับ ทุกอย่างมันจะต้องมาจากพัฒนาด้วยตัวเองนะครับการดูกราฟการอะไรพวกนี้นะครับเราพัฒนาด้วยตัวของเราเองนะครับ แล้วก็จากการฟังหูไว้หูนะครับอย่าไปเชื่อมากๆหรือจะไป อย่าไปเลื่อมใสใดสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ต้องกลับมาแล้วก็วางตัว วางจิตใจของเราให้เป็นกลางเราเริ่มมาดูนะครับค่อยๆดูกันไปนะครับวันนี้มา พูดตั้งแต่ต้นคลิปหน่อยนะครับว่า ในการที่เรารักษาศีลการทำทานให้ทานเพื่อมีเมตตาจิตต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั้น มันจะส่งผลได้ให้กับตัวท่านเองนะครับแล้วก็สรุปสุดท้ายท่านก็ต้องมีการ ภาวนานะครับเพื่อตั้งสมาธิเพื่อตั้งการมีสตินะครับให้อยู่กับตนเองในก่อนวันนะครับก่อนหลับไปนะครับแล้วก็พอตื่นมาท่านก็จะสดใสและจะเข้าใจในความเป็นไปของธรรมชาตินะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับอันนี้ก็ มาเล่าแบบนี้ท่านอาจจะงงเอ๊ะ ตาลุงนี่มันกำลังเล่าอะไรวะ มันจะทำอะไรของมันทำไมต้องเล่าไว้แบบนี้ด้วยแล้วจะไปรู้เรื่องยังไงนะครับไม่เป็นไรครับมาดูกันต่อไปนะครับสำหรับตัวที่ลุงจะมากล่าวในวันนี้ก็คือตัว LM นะครับ LM นี่ลุงก็กล่าวมาโดยตลอดว่าเอ๊ะทุกคนนี่ควรที่จะสนใจ LM นะ ทำไมลุงถึงจะต้องมาเล่าไอ้เรื่องที่มันราคาเล็กๆน้อยๆพวกนี้ แล้ววอลลุ่มก็ยังไม่ค่อยเข้านะครับ คือในการเกิดขึ้นมาของพวกนี้นะครับ มันจะต้องมีการจัก คือเราดูจากแนวโน้มของตัว BTC เดิมทีนะครับราคามัน อยู่แค่ไม่กี่บาทใช่ไหมครับดูย้อนหลังกันไปนะครับ เดี๋ยวนะครับดูย้อนหลังกันไปเนี่ย มันเริ่มมาจากต่ำสุดที่มันมานี่นะครับ ต่ำสุดนะครับ มันมาจากกี่บาทครับ มันเคยต่ำสุดกี่บาทนะครับ มันเคยต่ำสุดนะครับ มาเอาง่ายเอาแค่ตรงนี้ก่อนละกันอยู่ที่ประมาณสัก 800,000 กว่านะครับ ก่อนที่มันจะขึ้นไปล้าน2ล้าน3ล้านนะครับ เนี่ยให้เราดูจากแค่ตรงนี้นะครับ มันมีมูลค่าเสมอเมื่อเทียบกับเวลานะครับ มันมีมูลค่าเสมอเมื่อเทียบกับเวลานะครับ เพราะฉะนั้นในความสำคัญของAlternative Coin หรือ Stable Coin อันเล็กๆนี่นะครับ เราก็ อยากจะได้กำไรใช่ไหมครับ เราก็เข้าไปเล่นตั้งแต่ราคามันอยู่ 0.01 0.1 นะครับ 0.1 แล้ว ถ้าเราเอาเงินของเราเข้าไป 1,000 บาท 2,000 บาท ในวันนี้ อีก 10 ปีข้างหน้า ราคาจาก 1,000 บาท 2,000 บาท จะทำกำไรให้เราเป็น แสนสองแสน ได้อย่างที่ ในหลาย ๆ เหรียญเป็นนะครับ อย่าง BTC เดิมทีราคามันอยู่ที่หมื่นสองหมื่นหรือพันสองพัน หรือ1 1,000 1 BTC ต่อ 1,000 บาทนะครับ เมื่อประมาณปี 2014 นะครับ 2014 นะครับ แล้วมาปีนี้ 2020 24 นะครับ ราคาขึ้นมานะครับ 3 ล้านบาท อันนี้ลุงก็ เล่าให้ท่านฟังอย่าง เขาเรียกอะไรนะครับ ก็เป็นอย่าง คนที่เคยผ่านประสบการณ์มาก่อนนะครับ เราไม่รู้ว่าเหรียญมันจะขึ้นเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าเหรียญมันจะพุ่งเมื่อไหร่ แต่ถ้าเกิดเรามีต้นทุน เรามีทุนของเราแล้ว เราก็หว่านทุนของเราเอาไว้ก่อนนะครับ สมมติว่าตัว LM เนี่ยนะครับ ราคาวันนี้มันก็คือ 0.11 ใช่ไหมครับ ถ้าเราใส่ไว้ 1,000 บาท แล้วก็ทิ้งมันไว้เลย ทิ้งมันไว้เลย โอกาสของมัน จะมีโอกาสอีกปีหรือ 2 ปีข้างหน้า ราคาจะไปมากกว่านี้ หลายเท่าตัวนะครับ อันนี้ลุงก็มากาวให้ทุกคนได้แลเห็นนะครับ มันไม่มีทางที่จะไปที่0 บาทแน่นอนนะครับ มันไม่มีทางที่จะไปที่0 บาท เหรียญต่างๆ มันจะค่อยๆพัฒนาตัวเอง แล้วก็อัปเกรดตัวเองสูงขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็เลือกเหรียญที่มันมีราคาต่ำๆอย่างลูน่านี้ ตอนนี้มันก็อยู่ที่ 0.0339 ใช่ไหมครับ และเดี๋ยวสิ้นปีนี้มันจะไปที่ 0.0050 แล้วปีหน้าก็จะไปที่ 0.00 60 70 อะไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีเงินทุนที่เราเลือกได้ เรามีทางเลือกที่เราจะลงทุนได้ เราก็นำเงินของเรานะครับ ถ้าสมมติเรามีเงินเยอะ เรามีเงินเก็บอยู่ 3 ล้าน 4 ล้านกว่าบาท เราก็เอาเงินซื้อตัว LM ไว้สัก100,000นะครับ100,000เราก็บอกว่าเราไม่อยากใช้ เราไม่อยากจะอะไรทั้งสิ้นก็คือ100,000เราไม่เดือดร้อนอยู่แล้วนี่ เรามีเงิน 3 ล้าน 4 ล้าน เราก็ซื้อ LM ไว้สัก100,000ทิ้งเอาไว้เลยนะครับ และเมื่อมันขึ้น หรือเราเปิดดูเมื่อไหร่ ราคามันขึ้นไปแล้วทำกำไรให้กับเรา เราก็ขายเล่นก็ได้นะครับ หรือท่านไม่อยากจะขายท่านจะเก็บไว้ก็ได้นะครับ อันนี้เล่าให้ท่านฟังเฉยๆเพื่อ ให้ท่านเห็นว่าถ้าเกิดท่านมีทุนสักอย่างเนี่ยถ้าท่านมีเงินทุนแล้วท่านจะเอาไปลงทุนเนี่ย เราก็มาลงทุนกับพวกนี้ดีกว่านะครับสำหรับตอนนี้ตัว LM นี่มีราคาที่ 0.11 ใช่ไหมครับ ราคายังเล็กๆน้อยๆเท่านี้กำลังค่อยๆเติบโตขึ้นไปนะครับ อันนี้ลุงก็มาเล่ากล่าวให้ท่านฟังเฉยๆว่า เราจะใช้เงิน ขนาดเล็กนี้ไปตกให้ปลาเป็นกายปลาตัวใหญ่นะครับ ตอนนี้จังหวะมันกำลังค่อยๆจะพุ่งขึ้นไปใช่ไหมครับ ดูจาก MACD นะครับกำลังชี้ขึ้น RSI กำลังชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาก็อยู่แค่นี้ไม่แพงนะครับที่ 1.00 บาทเนี่ย ถือว่าถูกมากนะครับ ถ้าเรา มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้เราก็เริ่มเก็บจากตรงนี้นะครับ ที่ราคาถูกๆนะครับ อันนี้ก็คือว่าลุงก็เรียงจากราคาถูกสุดขึ้นไปหา สูงสุดนะครับ หรือเราจะไปเล่น ตัว IQ หรือ IOST ก็ได้นะครับ แต่ว่าลุงจะมา ทำให้เห็นว่า ถ้าเราจะลงทุนจากตัวเล็กๆนะครับ ตอนนี้เราก็ลุงก็ใส่ไว้ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ 3,400 บาท 3,400 บาท ราคามันก็กำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ตัวนี้มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่เท่าไหร่ครับน่าจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ 0.34 0.30 นะครับ แล้วก็ลุงหวังจะไปขายตอนที่มันขึ้นเป็น 1.4 ตอนนี้ลุงก็ซื้อไว้ 3,400 3,400 บาท ถ้าลุงไปขายที่ 1.4 บาทก็คือ ราคามันก็คือ 40,000 กว่าบาทนะครับ 40,000 กว่าบาทเชียวนะครับทุกคนครับ ลงทุนไว้แค่ 3,000 กว่าบาทในวันนี้ อีกไม่กี่ ประมาณ 2-3 ปีข้างหน้า ราคามันก็จะขึ้นไป อันนี้เราก็ต้อง ดูโอกาสนะครับ ว่ามันจะเป็นไปอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่า จังหวะของมันนั้น มาจากศูนย์มาจาก 3 บาทนะครับ เดิมทีมันมีราคา 3 บาทนะครับ มันจะต้องค่อยๆพุ่งขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับถ้าดูจาก แนวโน้มของ BTC นะครับ ตอนนี้เราอาจจะดูว่าเอ๊ะราคามันไม่เท่าไหร่หรอกอย่าไป อาจจะเพิ่งไปเล่นมันเลยหรือจะมองข้ามมันไปได้ แต่ว่า ดูจากหลักการของมันนะครับ มันกำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็นับ Elliott Wave ก็ได้นะครับ นับ Elliott Wave ตอนนี้มันเป็น มันอาจจะลงเป็นขาลงนะครับ มันอาจจะเป็นจังหวะที่เท่าไหร่ในขาลงนะครับ1มา1มา2 2ไป3 3มา4 4ไป5นะครับ จบขาลง พอจบขาลงก็เริ่มนับ1ใหม่1แล้วก็มา2มา3มา4มา5อาจจะเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่มันจะเป็นขาขึ้นนะเราก็นับไปเรื่อยๆนับไปเรื่อยๆนะครับ รอจังหวะและโอกาสของเขานะครับ ยังไงราคามันก็คงไม่ต่ำกว่า 0.0.11 อยู่แล้วนะครับ ราคาก็จะค่อยๆทะยานขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังว่าในการลงทุนนั้น เราก็ต้องมีการอดทนนะครับ แล้วก็ราคามันกำลังพุ่งขึ้นไปนะครับ ราคาก็คือ หลังจากที่มันย่อลงมาก็จะค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไป แล้วก็การพุ่งขึ้นไปมันก็กำลังจะขึ้นไปที่เส้น 50 นะครับ เส้น 50 ก็จะทำให้เห็นว่าแท่งเทียนมันจะพุ่งยาวขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไซด์เวย์มาทางนี้ แล้วมันก็จะพุ่งยาวขึ้นไป ก็จะพุ่งยาวขึ้นไป ก็ใช้เวลาประมาณสักเดือน 2 เดือนก็ติดตามดูนะครับ ตัว LM ลุงก็มากาวให้ทุกคนได้เห็นนะครับกาว ให้ทุกคนเข้าใจ แต่ว่ามันยังมีอีกหลายเหรียญนะครับ แต่ว่าไอ้ตัว LM นี้มันเป็นเหรียญที่มีมูลค่าน้อยที่สุดนะครับ ก็ถ้าเป็น สายซิ่งสาย หวัดเสียวก็ต้องลุ้นตัว LM นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ลุงก็ มากล่าวให้ทุกคนได้เห็นกันว่า ลุงชอบเล่นเหรียญเล็กๆนะครับ อย่างตัว ลูน่าเห็นไหมครับ เหรียญเล็กๆนะครับ มันเคยพุ่งขึ้นไปนะครับลูน่านะครับ เคยพุ่งขึ้นไปแล้วมันก็ต้องพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ ลูน่ากำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็เล่าความเดิมนะครับเมื่อวานนะครับ ตอนนี้มันเป็น Elliott Wave คลื่นที่ 2กำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็เราก็เลือกดูว่าถ้ามันลงมาต่ำสุด มันจะลงมาที่ 0.30037 พอมันลงมาที่ 0.0037 เสร็จมันจะต้องเด้งขึ้นไปนะครับ แล้วราคาถัดไปก็จะไปที่ 0.0060 หรือ 50 นะครับ เนี่ยเราก็ดูเราก็รู้อยู่แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นจังหวะนั้นของมันอยู่แล้ว คือถ้ามันจะเป็นจังหวะขาขึ้น มันก็ต้องเป็นขาขึ้นนะ แล้วก็ในการที่มันเผาเหรียญใช่ไหมครับ ล่าสุดที่มันเผาก็คือเดือนตุลานะครับ เมื่อเผาเดือนตุลาเสร็จ มันจะมี เขาจะเรียกมันจะมี after มันจะมีเอฟเฟกนะครับ ห่างจากเริ่มเผาก็คือประมาณสัก 4 เดือนนะครับ 4-6 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้น ตุลาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภา ประมาณกุมภาราคามันจะพุ่งขึ้นไปอีก 2-3 เท่าตัวนะครับ เมื่อเผาเหรียญเสร็จก็คือหลังจาก 4 เดือนนี้ เพราะนั้นในช่วงจังหวะนี้ก็ต้องรออดทนให้ได้นะครับ เราก็แค่ เข้า เราก็ซื้อแล้วก็นั่งอดทน แล้วก็ดูความ ราคาเหรียญเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันเป็นจังหวะของมันอยู่เช่นนี้นะครับ เหมือนกันกับการเกิด halving นะครับที่ หลายๆผู้รู้ได้บอกเอาไว้นะครับว่าหลังจากการ halving ของ BTC นะครับ หลังจากนั้นประมาณ 4-6 เดือนนะครับ ราคาก็พุ่งขึ้นมานะครับ มันจะไม่พุ่งขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงในทันทีทันใด แล้วก็4 ปีนะครับ 4 ปีมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของราคานะครับ 4 ปี เราก็ลองไปดูนะครับว่าตั้งแต่ 2010 ขึ้นมา 2014 4 ปีทีหนึ่งแล้วก็ 4 ปีไปเรื่อยๆนะครับทีละ 4 ปีมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงราคาก็พุ่งขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งตอนนี้3ล้าน1นะครับ แล้วถัดไปนะครับปีหน้านะครับก็จะเริ่มพุ่งขึ้นไปที่3ล้าน5 4 ล้านนะครับลองดูนะครับลองพิจารณานะครับทุกสิ่งทุกอย่าง เราเรียนรู้จากอดีตเพื่อจะไปดูอนาคต เพราะนั้นแน่นอนว่าราคามันจะต้องค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับ มันยังไม่มีสาเหตุใดที่จะต้องย่อลงมา หรือ มันยังไม่มีข่าวใดนะครับ ตอนนี้ก็ข่าวดีก็คือทรัมป์นั้น แน่นอนว่าพยายามที่จะ สร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็จะค่อยๆเก็บ BTC นะครับ แต่ละตัวแต่ละตัวเขาก็ค่อยๆเก็บ BTC กันไป แล้วก็เก็บเหรียญ ถ้ามัน ของตัว BTC มีทั้งหมด 20 21 22 ล้านนะครับ ใช้เวลาประมาณ100กว่าปีถึงจะขุดได้หมดนะครับ แต่ว่ามันยังมีอีกเหรียญอื่นๆ ที่มัน ยังเหลืออีกหลายหลายหลายล้านเหรียญนะครับ ก็อย่างเช่นตัว ETH นะครับ ตัว ETH นะครับ ตอนนี้ราคามันก็กำลังมาที่แสนใช่ไหมครับ แสนบาทใช่ไหมครับ ETH เรายังมีโอกาสที่จะเล่น ETH ได้นะครับ ดูจังหวะของ ETH นะครับ ราคาก็ย่อลงมานะครับ ก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ดูว่ามันจะย่อลงมาที่สุดเท่าไหร่นะครับ จุดสูงสุดนะครับ แล้วก็ลงมาต่ำสุดนะครับ มันจะย่อลงมาที่ราคา ที่มันย่อลงมาก็คือ 122,000นะครับ102,000นะครับ ก่อนที่มันจะวิ่งขึ้นไปนะครับ ก่อนที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เราก็ดูว่าราคาพุ่งขึ้นไปนี้เท่าไหร่นะครับ ที่มันพอจะทำให้ได้นะครับ ล่าสุดนะครับ มันจะไปที่ราคานะครับ103,000นะครับ เห็นไหมครับ103,000อันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดท่านมีทุนเยอะ ท่านก็เล่นเยอะ ท่านก็ลงทุน เยอะนะครับ แต่ว่าก็ได้กำไรเยอะนะครับ แต่ว่าลุงมีเงินลงทุนเพียงหมื่น20,000 30,000หรือพันละหลักพันนะครับ ลุงก็เล่นตามสไตล์ของลุงก็คือ เบี้ยน้อยหอยน้อยก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆสะสมขึ้นไป เบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับ ก็ รอหลายๆท่าน ถ้า มีความ เมตตาจิตนะครับก็อยากจะทำทานให้ทานก็ โอนให้ลุงนะครับลุงก็จะค่อยๆสะสม แล้วก็ค่อย ลืมตาอ้าปากไปเรื่อยๆนะครับในการเก่งในการทำกำไรไปเรื่อยๆนะครับ ลุงก็ เป็นอีกตัวหนึ่งให้ท่านได้ลองดูนะครับลองดูเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆว่าเอ๊ะ ลุงนี้ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับเราก็ไม่ได้ขอมากมายอะไรนะครับ ก็อยู่ที่การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันต่อไปนะครับก็คือ ขออาศัยความเมตตาจากท่านทุกท่านนะครับที่ มีความเมตตานะครับหลังจากรักษาศีลแล้วนะครับท่านก็ต้องมีความเมตตาส่วนการจะเมตตามากเมตตาน้อยก็อยู่ที่ ความเมตตาของท่านเองแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องกลับไปทำด้วยตัวเองต้องไปกลับพอหลังจากท่านทำทานทำอะไรเสร็จปุ๊บท่านก็ต้องมีการภาวนาแล้วก็ ต้อง มีการใช้สติใช้สมาธิในแต่ละวันว่า สรุปสุดท้ายแล้วเราทำอะไรไปได้บ้างของวันนี้นะครับเราก็ก่อเกิดอะไรได้บ้างนะครับ แล้วมันก็จะยกสภาพจิตใจยก ภาวนายก เขาเรียกอะไรนะครับยก บารมีของตัวท่านเองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างทำด้วยตัวเองนะครับ แล้ว เริ่มหันมามองด้วยตัวเองนะครับต้องมาพึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราเกิดมาตัวคนเดียวนะครับ เราก็ต้องรู้จักแล้วก็พัฒนาตัวของเรานะครับไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะตายใช่ไหมครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะตายเนี่ยเราก็ทำสิ่งดีๆนะครับเป็นคนดีมีศีลมีการให้ทานมีความเมตตาจิตต่อคนรอบตัวแล้วก็สุดท้ายเราก็มาภาวนาแล้วก็ทำจิตใจยกระดับจิตของเราทำทุกวันทุกวันทุกวันทำไปเรื่อยๆให้มันจนเป็นสิ่งที่เคยตัวนะครับ แล้วเราก็จะได้เห็นผลนั้นผลนั้นมันก็จะค่อยๆสร้างบารมีให้กับเรานะครับ ทำตัวของเราให้เป็นคนดีสร้างบารมีไปไหนมาไหนนี่ ไปที่ไหนเทวดาก็จะเปิดทางให้กับเรานะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างจะทำ เขาจะให้ความดีกับเราพอเราเริ่มมีบารมีนะครับ ก็จะเป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะเริ่มเห็นอนาคตนะครับ ตรงนี้นะครับ BTC เห็น ETH นะครับราคามันก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับ เราก็สะสมไปเรื่อยๆถ้าตรงนี้ ท่านเห็นตรงนี้ควรที่จะเข้าตรงไหนล่ะครับ เมื่อสักครู่มันก็จะลงมาที่ 102,000 ใช่ไหมครับเราก็ช้อนที่ 102,000 ซื้อไว้เลยล่วงหน้านะครับ แล้วราคามันจะค่อยๆพุ่งขึ้นไปเพราะว่าตอนนี้มันเป็นจังหวะ ถ้าเราดูแนวโน้มตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็น จังหวะที่1นะครับ ย่อ2ขึ้น3ย่อ4ขึ้น5นะครับ เห็นไหมครับ 1 2 3 4 5 จังหวะ Elliott Wave นะครับ พอมันลงมาที่ตรงนี้ก็คือ 102,000นะครับ ตรงนี้ 102,000 แล้วมันจะเด้ง ไปขึ้นลูกที่ 5 นี้ก็คือขึ้นรุนแรงนะครับ มันจะพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ ขึ้นไปที่140,000 150,000นะครับ อันนี้ก็ ลุงก็ดูให้แบบนี้แล้วนะครับ ท่านก็ ดูแนวโน้มท่านก็จะทำกำไรได้ ในจังหวะนี้ก็คือโอกาสที่มันจะลงมา 102,000 เราก็รอช้อนที่ 102,000 ก่อนที่มันจะวิ่งขึ้นไปที่ 120,000 130,000 140,000 ในอนาคตนะครับ อันนี้ก็ อยู่ที่ ท่านมีทุนเท่าไหร่ คนที่ยิ่งมีทุนก็จะยิ่งสามารถสร้างทุนขึ้นไปได้มากๆกว่าเดิมนะครับ เพราะนั้น ลุงก็เลย แนะนำว่าควรที่จะเริ่มจากเหรียญเล็กๆนะครับ นี่นะครับ 0.0039 นี่เรา ทำทุนจากเล็กๆ ถ้าเกิดว่าเรามีทุนเล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็ใส่ไป1,000แล้วก็รอลุ้นให้ราคามันเพิ่มขึ้นไปนะครับ ลุงก็เริ่มไล่จากตัวนี้นะครับ คือเราเป็นนักลงทุนเบี้ยน้อยหอยน้อย เราก็ต้องมีความอดทนนะครับ ในความอดทนของเราก็ต้อง เล่นเหรียญที่มี มูลค่า สามารถที่มันจะทำให้เราร่ำรวยขึ้นไปได้นะครับ ก็ต้องซื้อเหรียญเล็กๆก่อนนะครับ สำหรับท่านที่มีทุนมี เงินเยอะอยู่แล้ว ท่านก็ไปเล่น เหรียญที่มันใหญ่ขึ้น มีกว่าการเคลื่อนตัวได้เร็วขึ้น แล้วก็การที่จะทำกำไรได้มากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าท่านจะเข้าใจนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดท่านเข้าใจแล้วก็อยากให้เพื่อนๆ หรืออยากให้พี่น้องของท่าน หรืออยากให้คนที่รู้จักนะครับ ได้มาเห็นความลับนี้นะครับ ก็กรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บอกต่อๆกันไปนะครับ มันไม่ใช่ เรื่องที่ท่านจะ บอกเก่าหรือว่าเป็นความเชื่อนะครับ แต่ว่ามันคือสิ่งที่ เรามาพิสูจน์กันว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้น มันเป็น รูทีนหรือเป็นเรื่องที่มันจะเกิดขึ้น เดิมทีที่มันเป็นเรื่องอดีต แล้วมันก็จะเกิดขึ้นในเรื่องอนาคต เหมือนตัวเลขนะครับ ถ้าเรารู้ศาสตร์ของตัวเลขใช่ไหมครับ ตัวเลขเนี่ยมันก็ จะมีข้อแม้ของมันนะครับ แล้วคือ ตัวเลขมันก็คือตัวเลขมันเป็นสถิติใช่ไหมครับ สถิติที่ บอกออกมาอย่างดีที่สุดตัวเลขใดดีที่สุดในจำนวน 9 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็คือเลข 9 ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวเลขที่มันสามารถที่จะช่วยตัวเลข 9 ได้ก็คือเลข1ครับถ้ามันมี 19 เข้าไป มันก็จะทำให้ ดีขึ้นมา หรือ เลข 5 อยู่กับเลข 6 เลข 7เลข 7 ไม่เกี่ยวนะครับ เลข 7 เป็นเลขไม่ดีนะครับ คือเราก็รู้อยู่แค่นี้ <laughs> เพราะฉะนั้น คือมันก็เป็นทักษะและเป็นความรู้ที่เราจะต้องค่อยๆ ปรับเปลี่ยนแล้วก็ดูประโยชน์กันต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านก็อย่าลืมนะครับว่าสิ่งทุกสิ่งมันมีความรู้อยู่ทั่วไปแล้วแต่เราจะเลือกเก็บมาใช้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็นำความรู้หรือทักษะที่เรามีนะครับ ไปกระจายแล้วก็ไปแชร์ เพื่อให้เพื่อนเราพิจารณาว่า มันถูกต้องหรือเปล่านะตาลุงคนนี้มันพูดถูกหรือมันพูดผิดแบบไหนนะครับ ถ้ามันพูดถูกก็ทำทานกับมันหน่อยนะครับ ถ้ามันพูดผิดก็ปล่อยให้มันโม้ไปเรื่อยเป็นเรื่องของมันนะครับ ก็อย่าไปยึดติดกับมันนะครับ เพราะนั้น ก็ฝากท่านเอาไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ3สิ่งเราจะต้อง3สิ่งนี้จะทำให้เราเป็นคนดีแล้วค่อยพัฒนาสิ่งต่างๆ ให้กับตัวเราเอง สร้างบารมีให้กับตัวเราเองนะครับ คือการรักษาศีลการทำทานการภาวนานะครับ ทำ3สิ่งในทุกๆวันนะครับ ท่านจะเป็นคนดีเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีได้ไม่ได้อยู่ที่ตัวท่านเองแล้วก็ช่วยตัวเองทำตัวเองนะครับทำตัวเองให้เป็นคนดีที่สุดนะครับ ก็เกิดครอบครัวที่ดีๆขึ้นมาเพื่อสังคมโดยรวมนะครับอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขยั่งยืนที่สุดนะครับทำกำไรไปด้วยกันนะครับว่าทำกำไรไปด้วยกัน ก็อยู่ที่ตัวท่านเองจะมีทุนมีอะไรก็อยู่ที่ตัวท่านเองนะครับเพราะนั้น จะเชื่อไม่เชื่ออยู่ที่ตัวท่านนะครับเพราะนั้น ไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไปสวัสดีครับ มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไงตรงนี้เราก็จะดูตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติมพอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างเปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ Bitkub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับคำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source Line นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับนอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียดถ้าเราย่อคลิป ลงมาแค่นั้นเองฝากไว้ด้วยนะครับ
Better, better, better. Baby Monster.